สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยัยสองจะมาเปิดครัวที่ใหญ่ที่สุดใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า เราจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวสุดยิ่งใหญ่แบบจัดเต็ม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 เมนูวันนี้นะคะมีทั้งน่องกระต่าย กบย่าง หมาป่าตุ๋นซี่โครงช้างย่าง เนื้อหมีโพล่า เรายังมีเมนูทะเลสดๆ อย่างปลาแซลมอน และก็ปลาฉลามด้วย ครบจบที่ครัวยายสองค่ะทุกคน ปาร์ตี้นี้จะอลังการแค่ไหนไปชมกันจ้า กราบสวัสดีนะคะ เขียนผู้มีแขกเฮ้ เอาเสียงอะไรมา เขียนผู้มีแขกเฮ้แขกผู้มีเกียรติพ่อถูกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับยัยสองอีกแล้วนะคะ แหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็จักรวาลดูหนอนค่ะ วันนี้นะคะยัยสองจะพาไปเล่นเกมกัน นี่จะบอกกันว่า map เก้าสิบเก้า Nights in the Forest เนี่ย เราจะเล่นธรรมดามันก็เกินไปหรือเปล่า การเล่น เก้าสิบเก้า เอ้ย เก้าสิบเก้า ninety-nine Nights in the Forest เป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยก็คือการที่เราจะเล่นเพื่อสร้างฐานบาร์บีคิวขนาดยักษ์นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แอนนะคะไปหาของหาหยูกยาก่อน โอเค เราน่าจะต้องก่อไฟอีกสักเล็กน้อยนะคะ โอเค วันนี้เราจะเป็นวันที่เราจะต้องออกเดินทางนะคะ เพื่อไปตามล่าหาวัตถุดิบสำคัญของเรา ทุกคนชอบกินบาร์บีคิวอะไรกัน วันนี้เราทำเป็นบาร์บีคิวเนื้อนะคะ เนื้อหมา เนื้อกระต่าย เนื้อหมี polar bear แล้วก็เนื้อปลาต่างๆด้วยนะคะ จะมีเนื้อสัตว์หลากหลายชนิดให้เราได้เลือกทำบาร์บีคิวกันกินกันเวอร์ เดี๋ยวนี้เราต้องไปรับเด็กมาด้วยนะคะสี่คนนะคะ จะได้แบบเอามากินบาร์บีคิวกันได้ฉ่ำเลยฮะแล้วเลือดแกลดฉ่ำมาก แกไปทำอะไรมายะ ตายแล้วทอร์นาโดหมุนวนเกมไม่รอดนะคะ อย่าตายนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ วันนี้เราจะทำปาร์ตี้ปาร์ตี้บาร์บีคิวนะคะ ไม่ได้แบบ ฌาปนกิจนะ โอเคค่ะ ฉันได้หอมมาฉันไม่กลัวอะไรแล้วแหละ เพราะฉันเป็นสายนี่อยู่แล้ว มา เธอฐานบาร์บีคิวของเราเนี่ย มันก็จะต้องมีแบบเนื้อเรียงรายกันสวยงามเนอะปะแล้วก็จะนั่งกินกัน ตู้แช่ต้องมี สตูเหรอ สตูก็ต้องมีไหมต้องมีซุปสดคลอให้คล่อง จากนั้นก็ต้องมีฟาร์มด้วยนะคะ ขอซื้อฟาร์มสักหนึ่งแมตช์หนึ่งจึง วันนี้เรามีโกด้วยนะ เราจะต้องได้ซี่โครงน้องช้างแมมมอธสิบชิ้นนะคะ มานั่งกินกันเวอร์ ตอนนี้พี่สองเล่นเป็นคลาส brawler นะคะ หรือว่าคลาสนักเลงนั่นเอง เพราะเราเนี่ยจะเอาคลาสนี้เนี่ยไปใช้ในการล่าสัตว์นิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนอาจจะแบบถ้ายิงปิ้วๆไปน่าจะนานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราทำปาร์ตี้บาร์บีคิวกันเนี่ยเราไปต้องไปล่าน้องช้างแมมมอธแต่ก่อนอื่นเลยเราทำบ้านของเราให้มันแข็งแรงก่อนนิดนึงนะคะ แข็งแรงก่อนนิดนึงละกันเนาะ โอเค วันนี้วันที่สามแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กกันก่อน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเรากินกันแค่สี่คนมันจะแบบ so boring อะ you know โอ้ยพวกเธอนี่ไม่ได้เรื่อง เธอ ฉันไม่อนุญาตให้เธอใช้พิษกับน้องน้องหมาของฉันฉันจะกินเนื้อหมาป่าเธอดูสิ โอ้ my god วัตถุดิบอาหารของเรา oh my gosh ช่วยเด็กเลยค่ะ มาค่ะ มา วันนี้วันนี้วันนี้กบออกล่าแล้วค่ะ กบลุกราแล้วนะ เนื้ออะไร เนื้อหมา ใช่ไหมคะ แยกด้วยนะคะ เออตอนเราต้องแยกประเภทเนื้อด้วยนะ แซวเนาะ ไปรีบกลับบ้านกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ แต่ว่าเราต้องล่าน้องช้างก่อน ล่าน้องช้างแมมมอสนะก่อนนะคะ ขอซี่โครงสิบชิ้น ขอซี่โครงสิบชิ้น คือ complete สำหรับ content for today นะทุกคน โอ้ my god น้องเต้แบบ โอ้โห ทำมาเยอะมาก อ่ะ ทุกคนค่ะ มาดูซิว่าเราจะสามารถสร้างนะคะ ที่ทำการบาร์บีคิวของเราได้ยังไงได้บ้าง อ่ะ ตู้แช่มาก่อนหนึ่งแมตช์ขอตู้แช่หนึ่งแมตช์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำฟาร์มเพิ่มนิดนึง เพราะว่าต้องการผักแอม เราต้องการแครอทแอมนะคะ แครอทฟักทองแอม เอามาแอมอร่อยแน่นอน ทำที่เก็บน้ำด้วยนะ เดี๋ยวจะทำเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ทำ log wall อันหนึ่ง แล้วก็หม้อหุงข้าวนะคะ เตียงก็ต้องทำด้วย ใดๆก็ต้องทำด้วย อ่ะมา เดี๋ยวเราขอทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะ มันจะได้แบบนึกออกปะ เออ สวย แล้วก็ทำหม้อนะคะ เอาหม้อวางไว้หน่อย อ่า โอเคทุกคนค่ะ เราทำหม้อต้มชาบูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ อ่ะทุกคนเราขอเอาเนื้อนะคะ ที่ไม่ผ่านวัตถุดิบนะ เนื้อที่ไม่ผ่านเกรดนะคะ คิว ซี ไม่ให้ผ่านของเราเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้ก่อน เราจะได้ทำซุปกันเวอร์ อ่า อันนี้จะเป็นซุปรวมนะคะ ระหว่างนี้นะ เดี๋ยวเรามีหน้าที่ในการที่เราจะหาวัตถุดิบเพิ่มเติม หาวัตถุดิบเพิ่มเติมก่อนเลยอันดับแรกนะคะ อ่า เราแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนมากๆเลยนะ ถ้าเราจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวกันเนี่ย เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการทำทุกอย่างให้สวยงามและน่ากิน สไตล์การจัดบ้านในสองจะมีความเป็นมินิมอล แล้วก็สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะคะ จะไม่ได้ใช้อุปกรณ์เวอร์หรือว่าฐานใหญ่มาก นี่ อุ้ย มาก่อนจะกินเนื้อบาร์บีคิวช้างแมมมอสเรากินซุปก่อนละกันวะ อืม รสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะ คือขาดเครื่องปรุงเวอร์เนาะ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใครมันจะมาแย่งกับอาหารของเรา ใครมันจะมาแย่งอาหารของเราเธอ จะแย่งเหรอยะ ฉันไม่ยอมให้แกมาแย่งอาหารฉันหรอก หน่อยแน่นางบ้าอึ๊บอึ๊บฉันเป็นสายแทงนะยะ อาหารฉันเอามาเองนะเว้ย ขโมยเงินมันมาซะ <laughs> อ่ะโอ้โหได้ได้ได้เชื้อเพลิงเต็มเลยอ่ะ โอเค มา เชื้อเพลิงเต็มเลย ใส่ไป สวยงามค่ะ เลเวลหกเรียบร้อยแล้วนะคะ อู้โอเคได้ถ่านได้พิมพ์เขียวมาด้วยดีมากเลยลูก มาวันนี้ไม้เราเยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มวางแปลนของเราเลยนะคะโอเคเราทำเครื่องนะคะเครื่องเครื่องบดชีวภาพก่อนเลยอันดับแรกมาเลยค่ะเครื่องบดชีวภาพมาแล้วนะคะวางไปก่อนเราทำผักแอมเพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นคือหิวแน่นอนเดี๋ยวตู้เย็นเราจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะเป็นที่ใส่แบบ feeling แบบอาเนื้อสัตว์ใดๆอะไรแบบนี้ถ้าฉันทำอย่างนี้มันได้ไหมวะเธอว่าอู้เราเจอเราเจอวัตถุดิบอาหารเยอะมากเลยค่ะมาเลยค่ะวัตถุดิบของเราในวันนี้โซก่อนสวยงามเรียบร้อยค่ะวันที่สิบห้านะคะเราได้กุญแจเด็กคนที่สองมาแล้วทุกคนเปิดโซะเอามานี่เลยนะลูกมาค่ะโอเคน้องท้องร้องนะคะแสดงว่าน้องหิวบาร์บีคิวที่เราจะทำกันมากๆจริงๆเราได้วัตถุดิบอาหารเยอะมากเลยอ่ะทุกคนเราได้สเต็กเนื้อน้องหมาป่ามาด้วยมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบอาหารของเราเนี่ยเอาไปใส่ในหม้อเก็บนะคะแรงดันก่อนเลยอันดับแรกนะคะอุ๊ยทำไมมันเข้าอันนั้นน่ะฉันไม่อยากให้อยากให้มันเข้าอันนี้โอเคว้ายไม่ใช่นะคะเราไม่ได้จะกินเด็กนะคะเราไม่ได้จะกินเด็กนะทุกคนแต่เขารู้หมดว่าเราเป็นคนป่าแต่เขารู้หมดว่าเราเป็นคนป่าเธออ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะนะคะยัดใส่ไปก่อนเวอร์อู้ thank you อุ้ยทำไมไปช่วยมาเร็วจังโหดมากนี่ทำไมแกไม่เอามาหมักในนี้ก่อนเนี่ยยะไอเด็กคนนี้เดี๋ยวเนื้อมันก็เสียรสชาติหมดหรอกฮะแกไปช่วยเด็กคนที่สี่มาแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้ my god แกแกทำมาได้แกทำได้ยังไงคนเดียวอ่ะเดี๋ยวแล้วแล้วเด็กคนนี้เอ้าแล้วเด็กคนนี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะแล้วเราจะเอาน้องมาลงมาได้ไงเธออุ้ยมาค่ะตาต่อตาฟันต่อฟันพร้อมกันค่ะพร้อมกันค่ะพร้อมกันค่ะอุ้ยว้ายอ้าพระเจ้ามันกัดแขนฉันมันกัดแขนฉันเธอแกพลาดแล้วล่ะที่แกตามฉันมาน่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนลุมหน่อยเอาทุกคนหายไปไหนพระเจ้าอุ้ยหิวข้าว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 อืมเกือบไปเธอฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมสู้ต่อฉันพร้อมสู้ต่อแล้วมาสิวะหญิงมาสิวะมาเลยค่ะทอร์นาโดหมุนวนค่ะหมุนวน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 อ้าวไม่ไหวเฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยอีหญิงมันเอาจริงว่ะแกฉันจะตายปะวะฉันตาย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  เมื่อกี้ไฟฉายหมด อุ้ยสวยงามมากโอ้ my god ยายแบร์แกมีพรสวรรค์ในด้านการสร้างเหมือนกันนะเนี่ย แต่ภาพมาที่ฉันสิคะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปหาเนื้อมาให้พวกแกกินนะวันนี้เราจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวเนื้อเนื้อแมมมอธกัน เดี๋ยวฉันมานะ อ่ะ เออเออเอาเลย ระวังระวัง ว้ายโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าเออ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 ไอช้างตัวนี้ แกเกือบสิ้นชีพตะกะใส่นะยะโชคดีนะที่ฉันจัดการตะกี้ได้ก่อนน่ะโอเคเก็บเก็บเนื้อมาเก็บเนื้อมาเก็บเนื้อมา ว้าวสวยงามวันที่สองร้อยเก้านะคะเมื่อกี้เราไปฟาร์มเนื้อกบมาเยอะมากๆนะคะตอนนี้เรามีเนื้อน่องเยอะมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อน่องนะคะรวมเลยเนื้อกระต่ายเนื้อกบนะคะแล้วก็เป็น ribs นะคะเป็นซี่โครงของช้างแมมมอธนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าเหมาะกับการกินเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวสุดๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อปลานะคะอันนี้จะเป็นรวมเป็นปลาสารพัดอย่างจะมีปลาแมคเคอเรลปลาแซลมอนแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อสเต็กนะคะอันนี้จะเป็นสเต็กหมา นะคะคือเรียกได้ว่าอร่อยเลยนะคะจังหวะนี้อ่า นี่นี่แกแกแกมานี่สิแกอาหารเรามันเยอะมากอะนั่นหมายความว่าอะไรปะหมายความว่าไอ้พวกคนป่าพวกนั้นมันต้องมาหาเราแน่ๆเลยอะฉันว่าเราต้องไปกำจัดมันก่อนที่มันจะมาหาพวกเราเว้ยเพราะมันจะมาแย่งเสบียงเราลัทธิเว้ย ไปกันเราอย่าไปกลัวค่ะไม่ต้องกลัว อยู่กับเจ้ไม่ต้องกลัวเราไปได้เราทำได้ เรามีไฟฉาย จะกวางจะฮูกจะบ้าจะบออะไรคือไม่กลัวนั่นแหละบอกเลยมานี่มานี่ตามมาตามมาอยู่นี่อยู่นี่ โอ๊ยเจ็บเว้ย อุ๊บ เข้าไปข้างในเร็ว โอ๊ย ว้าย อ้าว ขอโทษค่ะ เพื่อนตายแล้วไปนะ ช่วยด้วย กูอยู่ไม่ได้เธอหนีก่อนเร็วอะไรวะ บุกลัทธิเวอร์อย่าตายอย่าตายอย่าตาย เนี่ย เกือบสิ้น เกือบเหลือแค่ชื่อ เกือบจะเหลือแค่ชื่อแล้วเลยเนี่ยอุ้ยแกแล้วนะ โอ้ my god โอเคค่ะทุกคนคะวันนี้วันที่สองร้อยห้าสิบสี่นะคะมีอ่า party กันค่ะเป็น party อ่าบาร์บีคิวนะคะเป็น ปาร์ตี้บาร์บีคิวกันแล้วก็แบบพร้อมกินกันเวอร์นะคะนี่นะคะก็จะเป็นเป็น feeling เหมือนคอนโดคอนโดปลานะคะให้เราสามารถที่จะเลือกหยิบได้เลยเฮ้ยอะไรวะเราเรากำลังจะเธอเรากำลังจะกินข้าวมื้อใหญ่กันเลยแล้วมันแบบนี้มันคืออะไรคือแบบชีจะแบบไอ้นี่ปะคือชีต้องการที่จะมามาถล่มทำเราอีกแล้วแกคือชีจะแย่งออกไปออกไปออกไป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 โอเคเรียบร้อยค่ะอุ๊ยอลังการมากสวยงาม I love มากเลยอ่ะดูดิเห็นปะเดี๋ยวเราเอาพวกผักนะคะมาด้วยดีกว่าเนาะก็จะเป็นข้าวโพดเนาะอ่ะทุกคนคะนี่นะคะก็เรียบร้อยนะคะเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวของเราอันนี้คือเรา set up ฉากให้พร้อมกับการกินมากๆเลยนะคะคือต้องบอกกันเลยว่าข้างในเนี่ยคือน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวฐานสักเล็กน้อยแล้วกันโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะเรียงรายนะคะเนื้อของเราตรงนี้นะคะมีหลากหลายมากๆนะคะมีทั้งเนื้อปลาเอ่อแมคเคอเรลนะคะย่างรวมกับแซลมอนรวมกันนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเนื้อปลาปากดาบด้านซ้ายตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีซี่โครงนะคะซี่โครงน้องแมมมอธนะคะแล้วก็ทางด้านหลังของเราที่เห็นนี่ก็จะเป็นเอ่อเนื้อน่องนะคะรวมทั้งเนื้อกบเนื้อกระต่ายทุกอย่างเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อสเต็กนะคะด้วยแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะจะเป็นเนื้อฉลามดึกดำบรรพ์แล้วก็จะมีถ้าสมมติกินไปกินมาแล้วเจ็บคอคอแห้งนะคะแนะนำเลยค่ะซุปนะคะซุปล้างเท้าน้ำน้ำล้างเท้านั่นเองนะคะเอามาซดให้มันคล่องคอก็จะมีอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็จะมีผักแอมด้วยนะคะเผื่อแบบกินไปแล้วมันติดคอติดอะไรกินผักแอมฉ่ำจึงอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาทัวร์นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะฐานทัพของเรานะคะจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าจะอบอุ่นมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะโกของเราก็คือการทำบาร์บีคิวกันแบบเป็นกันเองแบบครอบครัวนะคะกับเพื่อนฝูงของเราค่ะและในที่สุดนะคะตอนนี้เราก็สามารถทำได้สำเร็จแล้วในสามร้อยวันนะคะวันนี้เราได้ครัวโลกนะคะมาแล้วนี่เปิดมาเลยนะคะเป็นกับดักก่อนเลยนะทุกคนข้ามมานะคะก็จะเป็นที่นั่งยกพักยกอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนของเรานะคะโซนแรกเลยอุ้ยไม่กลางคืนแล้วอ่ะไม่เป็นไรได้อยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่จะเป็นโซนที่นอนของเรานะคะก็จะอยู่ห่างไกลนิดนึงนะคะเด็กๆก็จะนอนกันตรงนี้นะแล้วก็จะมีโซนเก็บของมีค่าสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสัตว์หรือว่างาช้างนั่นเองมาที่โซนตรงกลางเลยนะคะไม่เอาโซนเอาโซนครัวก่อนไหม มาค่ะ ถ้าเลี้ยวมาทางขวานะคะ ก็จะเจอเป็นโซนครัวเลยนะคะ ก็จะเป็นครัวอัตโนมัตินะคะทำง่ายๆนะคะ เป็นซุปต่างๆ ถัดมาทางนี้นะคะ ก็จะเจอเป็นในส่วนของโซนที่เก็บวัตถุดิบของอาหารนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีสเต็กนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อปลาสารพัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแมคเคอเรล ปลาแซลมอน หรือว่าปลาปากดาบนั่นเอง และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บซี่โครงนะคะ เป็นเนื้อของน้องช้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเนื้อน่องธรรมดาทั่วไปนะคะ มีทั้งเนื้อกบเนื้อกระต่าย เนื้อสุนัขทุกอย่างสามารถรับประทานได้เลยตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โซนนี้นะคะ อุ๊ยตายแล้ว แก น้องเป็นเคทั้งคู่หันก้นชนกัน นี่ไปหาเมะมาตัวหนึ่งซีแล้วเร็วอย่างนี้มันอย่างนี้มันผลิตลูกไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ผลิตลูกไม่ได้ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะ คือเกิดปัญหานิดหนึ่งเพราะว่าเราเอามาผิดตัวนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ย ไม่กินพวกเดียวกันเองค่ะ ทุกคนค่ะที่เราเอามาเนี่ยเพราะว่าจะให้น้องมา breed กันนะคะ เป็นโอเมก้าเมตาเวิร์ดอัลฟาเบต้าแกมมานะคะ ก็ผู้ชายท้องได้มีอยู่จริงนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะเอาลูกเนี่ยมาทำเป็นฟาร์ม แล้วก็ได้ในส่วนของเนื้อสัตว์ออกมากินนั่นเองนะคะ เดินตรงมาค่ะ เดินตรงมาเลยนะคะ ก็จะพบกับที่ขุดเจาะน้ำมันนะคะ แบบสับแบบใหม่ตัวแม่หน้าพ่อจริงๆ เอาละค่ะ โซนนี้นะคะ เป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็ธรรมชาติมองเห็นหอคอยไกลๆ ป่าไม้ลำธารนะคะ เอามือเอาเท้าแช่น้ำได้ แต่บางทีงงว่าทำไมเท้าเปื่อยจัง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นมาก พอเราหันหน้าลงไปปุ๊บ อ๋อ อุจจาระนี่เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น teleport อยู่ตรงมุมนี้นะคะ เอาไว้แบบ teleport ไปตกปลาได้ค่ะทุกคน ถัดมาเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าโซนนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือครัวโลกของเราเองนั่นเองนะคะ ได้เรียกว่าเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิว plus มากจริงๆค่ะทุกคนมานะคะ เริ่มจากอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายเนื้อมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อสเต็กเนื้อน่องนะคะ เนื้อซี่โครงนะคะ เนื้อปลาแมคเคอเรลแล้วก็แซลมอน แล้วก็รวมไปถึงเนื้อปลา ปลามั่ว ปลาปากดาบนะ แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรคะ สตู อ่า แล้วก็จะมีผักแอม นี่ ผักแอมแล้วก็ปลาฉลามด้วยนะทุกคน เราสามารถที่จะเลือกเลือกสรรได้ตามสบายเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปาร์ตี้นะคะ ขนาดเหมาะกับ ยี่สิบ ท่านค่ะทุกคน และเรานะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันกินแล้วมันเหมือนพวกแบบ ยาจกเกินไปนะคะ เราก็สามารถมานั่งกินแบบผู้ดีได้นะคะ และนี่นะคะ ครัวโลกค่ะ yeah เป็นแบบนั้นไปค่ะทุกคน และนี่คือครัวที่ใหญ่ที่สุดในป่าสุดโหดของยัยสองจ้า ไม่ใช่แค่ได้ทำบาร์บีคิวครบทุกเมนูนะคะ แต่ยังมีน้องแมมมอธกับน้องหมีขั้วโลกที่เราเลี้ยงไว้ในกรงด้วยนะ ปล่อยให้น้องๆผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆ จะได้มีเนื้อมาเติมไม่ขาดมือ บอกเลยว่างานนี้ทั้งสนุกทั้งฮาทั้งกินจุใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวปั่นๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ยัยสองด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย